สวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อาจจ้าจิบกาแฟจ้านั่งจากนอน <laughs> เนาะมาหาบ้านไอ้แขกเลยพี่น้องมาหาแวะ
จ้าสวัสดีจ้า มาลักเผือกเข้าไปเฮ็ดวาดกิน
มาหาลักเผือกเปิดจ้าพอดีว่ามาทำธุระนิดหน่อยที่บ้านไอ้ซีเนาะบ้านคึม
บ่ได้มาซื้อเด้อจ้ามาลักเด้อจ้า
มาลัก เผือก เนาะ
หาว่าเขาใจดีเขาแถมเป็ด
ตัวหนึ่งเนาะเฮ้ยตัวควรแล้วนะเนาะ เจตุยตุยมาเฮือนหา ลูกซ้ายก็ได้
มาตลอดตายเฟ้ยจมว่าควันกูแล้วหัวกะมากะดีกูหัวบ่ได้มาสองสามมือนึงกะดี
เออ โคตรโผ
แต่กูมาเปิกมาที่แตกลายแต่ว่าดาปล่อยน้ำลังให้กูจำ งัวตอนนั้นกะหูดีแต่จำตอนนี้กะหูตั้งขึ้น
เออ
ทำให้ที่แตกในยังของงูนะ
ง่ายแล้วหมูเพนนั้น
ขอกินแล้วเฮ้ย
ผู้ เนาะ
เอาไปกินแต่ข้าวเฮ้ย
ผู้
ถ่ายคลิปหมูนะ
ถ่ายคลิปหมูเนี่ยบ่ลูกถ้าอยากขายบ่
ไปอยากกิน
เออโตเท่าไหร่ลูก
ตัว500
โต500โอ้โห มาเด้อพี่น้องพออยากซื้อหมูมาเด้อโตละ500ลูกชายขอยขายแล้ว มาแล้วจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
เฮ้ยหมูสองตัวเดี๋ยวไม่ได้ใช้กับ
เอาออกแต่ข้อมันกัดกันน้องหันเด็ก
เอา เออ
จะไม่เห็นตัวกระโปรงบกเล็กกันกูเป็นหมูกั้นใจตาย
เอาคือสีนี่สัตว์ตัวนี้นะ
แต่กูเป็นหมูกูสิกั้นใจตายกูสิบ่อยู่ในของนี่เห็นตัวกระโปรงมกเล็กโพดโพ
จ้า จกกระโปรงกับว่าได้ กินหัวอาหารอยู่โว้ย
โลยพวกกินหัวหางกับโพดโพนอนขี่เจ้าของ
น้องกินเจ้าของเฮเล่อยู่วะเฮ้ย
ก็ไม่เสียแค่
ใช้เสือกใครเฮ้ยเสือกเขามันเบิดแล้ว
เบิดแล้วเผือกคนนั้น
ไม่เอาอยู่บ่ยันเขาที่ได้แต่ว่าเฮ้ยมันเลยสินอน
เอารถเขาไม่เป็นสารนะเฮ้ยเลือกเอารถ
เดี๋ยว
ไม่ได้ว่า
เลือกเอาเลือกเอาจะใช้ผักขี้มูไปใส่ดงดง
กินได้บ้าไม่ได้กินเลย
มาเผือกพี่น้อง
เจ้าขับไปให้ยังลูกนะฮะนั่น
ไปยังลูกออกมา
ให้ได้ลูกให้เจ้าหน้าที่มีให้ลูกออกมา
เล็กตะปูแค่นั้น
ออกมาก็สิลักหัว
เอออันนี้บ่เฮ็ดเป็นนางผ้าเจ้านั้น เออ
ใช้ข้าข่าวหน้าขานั้น
พี่ มันนี้ประตูประตั้งแล้ว
ปวดโพปวดว่าอัดแน่น
นั่งขานั่งร่มนั่งลี่
โคตรพืชมันยุ
โอ๊ต
เออ จะน่ะบ่โคตรพืชมันบ่ได้ออกเด้อมันอากาศเย็นๆเด้อเฮ็ดเพืองนี่เด้อมันจังออกเออเฮ็ดเพืองมันจะเฮ็ดนางผ้านี่
โอ้ยก็
หมูดำผู้ป้อยนะขากินแล้ว
ติดตาม
<laughs>
ลงน้องผม
มันยังเลาะเซิร์นอยู่บ่
เออ
ขาตั้งที่ดำหน้านี่นะชื่ออะไรเฮ้ย
จะได้200กว่าหรือเปล่า
เอ้าสิมาถือแท้
หรือตอนใดเองก็บ่ได้เข้าไปซื้อไงโอแกนเข้าไป อย่าเข้าไปเวลาเราเจ็บค้างไปขึ้นเฮือนถูกไป
บ่ได้ยังสิรักเอาหัวนี่กัน
เอา
มาเบื่อไกลนี่นะ
เอาหัวหนึงมาตื้มอยู่เฮือนสองหัวเขา
อืม
เงินบ่อิ่ม
เลือกเอาตัวใดมันจะกินกระยะ
มาพี่น้องมาลักเผือกจ้ะ
แต่ผู้ใดมันสิแต่งหมดมาบ่หันหัวบ่ใหญ่บ่ใหญ่
อืม
แต่หมูนะถู
โพดพวกคันบ่อยากให้หมูกินบ่กูเอามากินเด้อควะ
อืมพี่มาทางนอกพี่คือซื้ออยู่กลางคืนนี่
มันบอกให้เอาผมบอกเอาเลย
บ่เอาแล้วกูก็ว่าเสียดายยันว่าอยากกินไปแล้วให้หมู
อืม
รุดกินเอง
<laughs>
ห้ามใจเราอยู่ดีๆเดี๋ยวไปตบหมู
คันแน่บ่ได้คันแน่หมูบ่ซื้อแล้วให้หมูโลด
อืม
ท่านให้คนกินเด้อควะ
<laughs>
โอ้คันท่านที่ซื้อมันบ่อยากทาน
คือปลุกหรือบ่มันยังบ่อันนั้นบ่
โอ้เฮ็ดบุญน้ำกูนี่ก็จังว่าได้บุญ
<laughs> กูเห็นก็อึดหิวนี่บ่
ได้ช่วยพ่อไว้กินเท่าหน้าถ้าเขาบ่กินแต่ถ้าเขาบ่ให้หมู
อืม <laughs> หมูมันก็มาดุดอยู่ดูดๆอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
แต่ถ้าให้หมูได้ละเบิด
อืม มื้อพี่น้องบัดนี้นั้น บ่แม่นมื้อเฮือนได้มื้อเอาอีเฮือนอีกจ้ะ <laughs> เนาะ อันนี้ก็ เป็นเนาะเป็นหมู่เพิ่นอ้ายแขกเนาะก็จังกล้าเว้ากล้าว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นมันเมื่อสองสามมื้อแล้วนั่นมาคิดว่ามันตาย
คันผู้อื่นเราก็บ่ได้ว่าดอก บ่สนิทแท้เราก็บ่ได้เว้าแบบซี้ดอกพี่น้องจ๋า
แต่บัดยังอยู่มีชีวิตอยู่ยังกดหู
อืม
คิดว่ามันตายยังเขามาบอก
<laughs> ทางขึ้นจ้ะอันนี้ส่วนมันเขาเจ้ามันอันเริ่มพอก้นเลย
อย่าไปว่าเลยเฮ้ยมึงไปฆ่าพวกที่ไม่กูได้เด้อ
อืม ปวกกินเบิดแล้วเฮ็ดเพืองนาน มันเขาเจ้าก็พอก้นแล้วพี่น้องเออแต่ว่าเขาบอกก้นจ้าเพราะว่าราคามันไม่เป็นไม่แพงเนาะ
เราซ้อนบางมวนกำลังยับขึ้นฮอต4 บาท
อืม เออยับขึ้นไปเรื่อยๆก็ใครอยู่เฮ้ยอันนี้เลย3 บาท 4 บาทนะพี่น้องปีกานี้7-8 บาท9 บาทพูน ไปจ้ะขึ้นเฮือน
เลยแต่มองมันกินบ่ได้
อืมเหลือแต่บอนมะเขือ มันมีน้ำ
เลยแต่มองน้ำมักเกลือบ่มันกินบ่ได้
เหลือแต่บอนน้ำมันดุดเข้าบ่ได้
เพิกจะมาหัวใหญ่หัวใหญ่
เออ
เอาให้ได้กินอยู่ดอกสองสามเทื่อ
มันสิยังมีแนวอยู่บ่
จักแล้ว
อืมหมูเจ้าดูด หมูดำเพิ่นน่ะแล้ว ตอนแต่กินมากินดินเฟืองลงแม่นบ่กินดินขี้หมูอ่ะติ
เปลือกแล้ว ว่าขี้มูได้ก็เปลือกบ่
อืม
โอ้ยปัญญาฮาบะมี่ฮากันลักปัญญาฮามี่จังซื้อ
อืม <laughs> โหดโพพี่น้องเอ้ย <laughs> ลักออกซื้อ อดเผาได้ทั้งมันได้ทั้งหมักหุ่งพี่น้องเอ้ยมาเทื่อเดียวนี่ก็ได้โอ้ยโอ้ย
ขอหมากหุขออัน ยังค่อยลักเผือกแล้วปันแววเห็นบักหุ่งกับเปลี่ยนกระแดงแดดปานนี้ก็ยังเปลี่ยนกับอยากได้แต่ว่าโอ้ย
อืม เนาะเฮ้ย
เฮ้ยอาผู้ซ้ำใครห้ามนี่บ่
<laughs> เออ
นี่ใส่แบบปัน
เออตัวนั้นแล้ว
มันจะอิ่มบ่
เอากระช่องมาคือ <laughs> ห้องในป่อง
ลงไปล้างให้ในป่องบ่
เออเอาห้องในป่องมีอยู่บ่ห้องในป่องนะยังบ่
มันบอกให้เอาอยู่มื้อนะคะ
แน่ไปเอาห้องในป่องซะ
เอาหมากนี่
โอ้ยมันใหญ่โพดเฮ้ยจะได้ของเขาไปเอาห้องยายป่องบ่หรือว่าเอามังนึงเอามังนึงเอามังน้อยนึงนั่น เออเอามังน้อยนั่น
ถ้าจะเอาหมากโลกก็จะเจ้าของก็เรียมก้นเอาหมากน้อยซะนะ
<laughs>
เออเอาไว้มากินอยู่บ้านเขาซะหมากโลก น้อยน้อย
เออเอาตัวนั้นแล้ว
พอบ่
เออพอแล้ว
เอาซองซะน้อยเนาะ ถ้าไม่เอาละซองซะ
<laughs> อย่าสุอย่าแนมหาเด้อบัดนี้เด้อว่าสิเบิดบ่เขา
ยู่ไปมันนักเอายู่เอา
เออ
ยู่ลูก
<laughs>
ลูก
เออใครแต่ว่าลูกชายก็ดูผู้ผู้ปดโพ
ไปส่งคิดค่าแต่ว่าไม่ได้ซื้อ
<laughs>
มา
ได้บ่ลูก ไปได้บ่ ไป มักอยู่รอพี่น้องเอ้ยท่านเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องพอยากซื้อท่านก็มาซื้อได้สอบละ120 บาทเท่านั้นจ้ะ เนาะเพิ่นก็ขายทงขายท่านนะจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นก็หับซื้อมาต่อนั่นแหละพี่น้องเอามา ขายเนาะ ท่านพอยากได้ท่านก็ ติงแต่งมาได้จ้า120 บาทเนาะบ่แพงดอกอันนี้คือฟาร์มเห็ดของเพิ่นนะจ๊ะ เห็ดเพืองเพิ่นตั้งแต่สุดก่อนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เพิ่นตากไว้สิเลยแต่ว่ามันก็ยังออกอยู่พี่น้องแต่ว่า เนาะ ออก แต่ว่าเปิดเบิ่งบ่ได้จ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะถึกแดดแล้วมันจะเหี่ยว เออเขาเลยไม่ให้เปิดนะจ๊ะ
เฮ้ยบ้านหลังนี้ใจดีเด้อเส้นนั้นเส้นนี้ได้กินเด้อเด้อ
เส้นบ่เฮ้ย ปดโทไปพี่น้อง
ตาไม่ได้บอกไอ้เส้นมาให้บ้านเนาะ
<laughs> ไปพี่น้อง
ให้พัตตาบอกไอ้เส้นอะไรจากเส้นมาให้มันแน่
เนาะ ว่าสิเมื่อพี่น้องเอ้ยลูกชายปะให้อยู่เล่นสก่อน <laughs> ลูกชายปะให้อยู่เล่นสก่อนพี่น้องเอ้ย
ลูกชาย
มาทุจ้า
สวัสดีจ้าลูก
คือจ้าลูกเฮ็ดเป็น
จ้าลูก
เฮ็ดเป็นบ่
จ้างามๆไว้ไว้
เฮ็ดเบิ่งดูลูก เฮ็ดเป็นครึ่งกระดอดได้เนี่ย
ผู้เรียกผมดูกล่องผู้ ถูกจ้าถูกจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ทุจ้านะแม่
สองมือสองมือ
ยังแควเล่มเดียวพี่น้องเอ้ยลูกชายก็ได้
กินเบิดก่อน
กินเบิดก่อนบัดสิเมื่อแล้วลูกชายพอเอออยู่เล่นสก่อนกันเลย
รอเอาหน้าอันนี้มาให้
รออันนั้นอันนี้มากินกันเลยอยู่
รอบักม่วงมาให้คิดแต่อยู่บ่ได้มาเฮิงแล้ว เฮ้ยกินเบิดแล้วป่าน้องนะ
จะไปตึกวาง
มาเห็ดหลอดแห้งมาแล้วน้ำแห้งมาแล้ว กบเด้บ่ทันได้อยากลำบ่
อยากกันแล้ว
เริ่มอึดเลยได้กบนี่
อยากจะจังไปกดอายุน้องกับพุ่น
เอา
โฉกมากวนเบิดเรา
ว้าวมาฮอดพี่
มาฮอดพี่ย้าย
จังน้องอยู่พี่
มันเลาะเบิดน้อง
อืม
ผดโผ คนละยะลาวนะย่างตามทางนั้น
มีฮอตก้ามเหมือน
อืม
พระเจ้าเห็นบ่
โอ้ยย่างตามทางเขาไปได้อยากย่างใกล้เด้อย่าน
ตะกัวผู้ชายเด้อแต่บ่อ่านแล้วจับซิดบัดเดียว
จับสิประเดี๋ยวเท่านั้นเบิ่งกล้ามแล้วกลัวเขาเจ้าอีกไหมไงขนาดผู้หญิงเด้อพี่น้องเอ้ย
โต
จบบ่
ไปนะบ่
เออหน่อยลำหินเฮ้ยแล้วบ่ได้ผัวบ่เออเอาไปบ่อะไรก็ได้
จากบ้านโจกบ่จากบ้านปักซอม
หน่อยแล้วเลยสั่งอีซีลงมานี่
อย่าเฮ็ดนั่นลูกอย่าเฮ็ดนั่น
โอ้ยหย่อนแซงพี่น้องเอ้ยแล้วย่างครึ่งๆดอกขึ้นนักเลงนั่นบ่แม่นมาจกเนาะในบ้านนี่แต่ว่า
คนบ้านคึมนี่แหละ
อืม
ทางลุ่มเฮือนเจ็ดจีลงมาเลยเฮ้ย
บ่แม่นน้องอันน่ะบ่อันน้องอันผู้ยาวๆนะแม่นบ่
พักอยู่นะ
พี่น้องเอซีนี่แหละ
บ่แม่นเขาอันเบาต้นยังบ่แม่น
บ่แม่น
พี่น้องข้าง
อย่าทางห้างบ่
มันกระจีกต้นประแดกนี่ก็ตุย
ชี้กับเมื่อบ้านจะเมื่อไรจะมา
บุญบ้านแล้ว
เรา6 7 แล้วว่า
บุญบ้านที่ช่องนะ
บ่ได้ลงติเหรอมีมาลำเหรอ
ที่ทาไปบ้านน้ำ
บ่นั่นมีมาลำเหรอ
บ่มีงานกินบ่ให้งานแจ้ง
สิมาเฮ็ดนาแซง
เดี๋ยวเขาเห็นแล้ว
เมื่อคอยมาสู้จูบ
อืมสิไปหา
อ้าวพังเด้อพี่น้องว่าในคลิปนี่ว่าจะมาจู่ๆเขาบ่ได้มาระวังเขาบ่ได้ของ
ได้แต่มันได้อันนี้นะอยากแต่ว่ามันบ่ได้นั่นแหละแต่มันได้จะเป็นยังสิบ่ได้
สบายดี
ในลูกชายเขาสบายดี
สบายดีจ้ามือแน่ลูก
สบาย
จ้า
เออ
ยิ้มแน่ยิ้มแน่แค่หน้าเจ้าเล่มเดียวนะยิ้มแน่
สบายดีเด้อพี่น้อง
เด้เออสอนได้ดอนลูกชายข่อยพี่ดาวเออยังเหลือแขวเล่มเดียว
แค่เพิ่นเอาไปฝากธนาคารเบิด
เอาไปฝากธนาคารจ้า
กินแยกก็บ่อยากหยามแล้วเนาะบ่มีแก้วลึกเลื่อนเลื่อนเลยเขา
ยังหุ้งมาเอาคนนี้
เออจำนั้นแล้ว
ใส่แล้วถุงนะ
ท่านยังเอามักง่ายแต่เสียดายมันเอามักน้อยเปล่าช่อง
อันนี้เขากินหมด
บัดเมื่อนี่น้องก็บ่ได้ได้นี่นะ
เออเฮ้ยจังเลยเขาสิบ่ได้อันนี้นะ
เออลืมหรือมีได้ฮะว่าสิเมื่อเลยได้บ่นึง
เปิงทั้งทงเขาทงเขาเขาได้ทง
ก่อนแจ้งพี่น้องเอ้ย
ใจ โต
ส่วนทุ่งกับยายดอกเขาบ่ได้ชื่อคนตา
ใช่อยู่
ก็อย่างมันในหมู่บ้านเดียวกัน
อืม กินมะม่วงพี่น้องเอ้ย
มันก็เลาะอยู่ตามนั้นนะเฮ้ยทางไกลเฮ้ยเกิดฮะ
อืมมันไปหาเฮ็ดก็ไปนำกันเดียว
เมื่อวานนี่กันมัน มาขึ้นมาเพิ่งก็ท้องหูบอยู่ฮะ เดี๋ยวมาว่าเด้อไปทงไปในไซมันก็ออกมาขายเลยไปในไซมันก็ออกมาขายเลย
เออ หมูขายได้ยินหมูขายว่า โล200เพิ่นก็จะขายโล200คือหมู
เอามันเกิดหุ่นจักอยู่เลย
หมูก็บ่ซื้อแล้วเฮ้ย
ไปบ่ได้บอกจะว่าเงินบุคายนี่คนไปประเทศใช่เด้อ
อืม
เรื่องอิหยังมันก็สิว่า
เรื่องยังไม่จริง
โอ้
อยู่ มันหากว่าตามหามึงอยู่
ห้ามหาติโอ้ยกูดีใจนะ
บ่ทำไมว่าเรื่องยังเลยกูบอกว่าฮะ จังเรื่องอย่างนั้นมันตามหามึงอยู่ไอ้คนตายแถวใดอย่างมาอยู่กูบอกอย่างเงี้ย
อืม ดีมากเลยจุฬาจับเป็ดมาให้เนาะมาให้ครัวบ่จักแล้วสิจับเป็ดมาให้ครัวคู่มือบ่จัก
เออมันสิได้โนแตกยังอยู่นะ
ในราคาถูกบ่จังโหยเป็ดน่ะ
อืม
มันบ่ได้ได้อีหยังเอ้ย
น่าเฮ้ย
เอาไปหาจับออกๆเอาแท้น้องเอาไปจ้ะ
เออ
ไปหาจับเอาท่าน มันก็ปงไว้เอาไปไม่ปกไว้แล้วก็ท่าน
อืม
มึงเศร้าก็เอาไปประกาศลงซาลาโวโว
อ้าวเลย ไอ้พ่อหมู
ไป
เรื่องพื้นเว้าพื้นเจ้าบ้านเรื่องถนัดของนางเดิน
หาการเขียดที่ห้ายังก็เอาไปก่อนเลยตีแห้งแต่เสร็จมันจะบ่ตายบ่ เอาไปบ่ก่อนบ่ตีเทียด
มาเดี๋ยวให้ เอาไปเอาไป
มันขึ้นไปอย่างเงี้ยสักกะแตนบ่
อืม
ได้บ่
มันแรกจะว่าเมื่อยม้อยหัวเข้ากับจนช้ำพี่อยากไปอยู่น้ำ
ได้อยู่น้อยนึง
ไปไก่เลยเนาะ
ปลาไก่อยู่ที่เที่ยงเคยใจนะห้อยแดง
อืม
โอ้
เพราะใจขวเนาะ
พอจะถูก
บ่เขาอาจารย์มันไปเฮ็ดนาอยู่หน้าหัวแดงพุ
ปีนี้พี่เคยแล้วประเทศญี่ปุ่นเห็นในเฮือนชูเฮานั่นกับในหน้าหอยหวานเล่า
หน้าหัวแดงตัวป้าเองไปคือว่ามีแต่ป้า
โอ้ยหน้าเขาเจ้าในอันนี้เด้ ในซึ่งหน้าพออ่านนี่พวกพี่เคยไอ้เนี่ย มันเดี๋ยวนะอากาศนั้น
แหกมูลทั้งจุ่มตัวนี้
แล้วมึงเขา
เออเขาก็มีอยู่เชิงนั่นบ่เออ
พี่เคย แล้วก็เฮ็ด เกี่ยวกับแล้วเลยมุ่งเพื่อนไปเมื่อกี้แล้วก็พาพวกเอไป
อืม
ไปอีกแล้ว
เออ
ไปแล้ว
เขาก็บ่ได้อยู่เนาะ
หาเงิน
ไปเฮ็ดงานหยังเลยบัด
ตลาดหาเงินเฮ็ดเฮือนช่วยบักเจเฮ้ยบักเจมันปลูกไว้มุ่งไว้แล้วเลย
มันเอาเมียแล้ว
ยัง
ไปเงินหลังนั้นกับปานสิอยู่แล้วนะ
เออ มูอะไรไม่ก็อยากได้แล้วคันมันได้
พวกอยู่เมืองไหนมันแคมๆกันนะ
ไม่ว่าเฮือน
เฮ็ดโมเดิร์นบ่ ได้อยู่ดอกคันอยู่ดีมีแฮงเนาะเฮ้ย
อืม
แต่อยู่ดีมีแห้งนะมันสิได้อยู่กี่นะ
สามพลังนะ
แต่ว่าแต่จะ
อันอย่างว่าเรือเดือนละ 7,000 ผู้ละ 7,000 ก็ได้
บักเอจักมันทันได้เฮ็ดงานดูบ่ได้แต่พอน่ะบ่จักแล้วมันยังบ่ทันได้งานตัว
ลงไปซื่อๆบ่
เออบ่ได้งานก็ลงก็อยู่นำของอ้ายเนาะ
เอออยู่น้ำอ้ายค่ะ บ่ได้พากันมีงานดอกลงไปนั่นลงไปหาเอาแล้วพอแล้วมีแล้ว
แต่พ่อน่ะมีงานประจำอยู่บ่
อืม
มันจะมันก็บักเออะไรยังบ่ทันได้
เขาบ่ให้ขาดคนเนาะ
อืม ขยำนึงก็บ่ถาคนเก่าหรอก
อืม
ทำปลา มันไปเฮิงก็ถามอะไรก็เอาคนใหม่เลย
มันต้องใส่งานคนเนาะ
ของบักเกมมีMOU แล้วมันแล้วหมดแล้ว มันยัง มี MOU แล้ว
อืม ไปแล้ว
ที่ร้องกับไปแล้วว่านี้
ฮะ
ไปแล้ว
คิดกับไปแล้วว่านี่บ่ได้อยากมาเห็นหน้าเช็คบอกว่า
อืม
ไปเฮ็ดงานเนี่ยเฮ้ย
จ้ะไปหางานน้ำบกโกซี
อืม
แล้วแต่เราเด้อไปอยากเฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วแต่ว่า สั้น
เขาเฮ็ดไว้เลยเนาะ
ก็สิบ่อยากเฮ็ดแล้วและสั้นก็อยากอยู่สำบายแล้ว
อืม
อยากแต่โง่ที่ผู้เมีย
เนาะ
โง่กับป้า ไม่ขอบเพิงแล้วว่าเพิงได้ไรปูนตาได้
อย่างนี้สิไปเฮ้ยก็ได้งานอีกไปกับบักแคนแบดบ้านบักแคนเอา
ไปโลดเธอนะ
อืม
ได้งานก็
ไปโลดเธอนะท่านเธอตายเสียดายเงินอยู่บ้าน
มึงแบบตอแหล
ยกหมูยาว่าทุกข์ยากไปกับตัวภาวะอีหยังก็ได้ไปจากไปเฮ้ยกะว่าได้จ้ะเสียว่าได้จ้ะเฮ้ย
เอาห่อนท้องนะ
อืม
หมูไปนะหมูทุกข์ยากหมูจังไปตัวภาวะอีหยังก็ได้ไปจากไป
เนาะเฮ้ยหมูหมาเป็ดไก่เต็มคอกอยู่
แค่นะ
โอ้
แต่เขาพูดได้รถวิโก้เขายังไป ยัง
ไปก็ยากปะ แต่สิเป็นเงินยังครับผู้มีรถวิโก้โตกับคันอยากได้กับห้องมีอยู่ของโต
อืม
บ่ได้มี
ก็อยากได้
เนาะเฮ้ย
ตัวบ่แม่นสิอยากเอามาซื้อน้ำมันใส่มันหมดเงินในถุง ซ้ำรถ
<laughs> ผมมีเงินซื้อน้ำมัน ผมมีเงินซื้อรถ
ซ้ำรถบ่แม่นว่าเรื่องสิยากอยากไปใช้ก็ได้ขี่
อืม
เธอว่า
ขี่ของเขาเนาะ
มันยากตายยัง
โอ้ติดล้อมนะก็ไปเนาะเพิ่นเห็นอันพ่อใหญ่แพงกับพ่อใหญ่อันนั้นไปเลย
อืม
อยากไปอยู่แต่มือใด มันยังยากเมียบ่ให้ไปซื่อๆ
บัดนี้เขาอนุญาต เซ็นแบบอนุญาตให้ติด
บัดนี้มันบ่ได้ยากปานใดเฮ้ย
เนาะอะไรกันแล้วบัดเลยเด้
แต่เก่าก็มันก็ยากน้ำพอแน่เฮ้ยเนาะ
อืม
อยากไปก็มันก็ยากแต่ว่า
อีแวนทางบ่ได้ไปบ่ เนี่ยมันมีผู้อยู่ฮะ
อยู่เปลี่ยนกันนั่นแหละเอาไปทำผู้นึงนี้ บ้านนี้ก็มอบหน้าที่ให้คอย
เฮ็ดหยัง
ให้คอยไปก้นมันผู้เขาไปปลูกอยู่ดอน
ไปอยู่
ไม่เพื่อไปไปสิไปก้นน้ำเหล้ากับสั้นนี่นะสิได้ไปก้นน้ำเหล้า
ได้เนาะ อันนี้แล้วไปเล่นน้ำคลองเนาะเฮ้ย
เออ ว่าตามไปก้นมัน
อืม
เฮ้ยเขามึงไปก้นมันแล้วมึงจ้างเลยกูอยากไปเล่นน้ำ
ออนน้ำ โอ้
โอ
คลอง
ยกูบ่มีเงินจ้างกูสิ
้ เออ
บ่ไปเล่นน้ำคลอง
เซ็นเอาค
ไปืเล่นน้ำคอกที่เออ
อกูมาเซ็น กูกันสิจ้างมึงเดี๋ยวเฮ้ยกูคือกูจ้างเซ็นกินเป็ดนี่บัดยามกูมีเงินจะกูจ่ายค่ามึงไปดอนแล้วกูเลย
เออ
มึงก็ไปก้นเม่นออนน้ำมาเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดทงคายมึง
เออ
ไปเก็บผักกุ้มมาอันขั้นชมเนาะเฮ้ย
ก็สิย่างงานนั้นแล้วกู ออมคายเฮ้ย
เออ
ยากยัง
เอามาอ้อมนะอยากกินอยู่นี่เนี่ย
กูก้นมันอันนั้นอยู่กับก้นมันออนน้ำกับเอื้อ
อืม
นะเฮ้ย
แล้วก็ไปเอากระแป้งมาขายตัวละบาทมึงเจ้าจะได้เงินกูจะไปให้ที่กรุงเทพคันมันคือมึงนั่น
บ่
เนาะเฮ้ยบื้อแต่แนวขายเนาะไปนะหันนะ
โอ้ย
เจ้ากูมันยังนอนเว้นปุ่นปืดๆก็มัน
กลและกดแต่เวลานอนไปสิบอกกลหายใจจนคืออยากตายพอแล้ว
เออ
ดังเอิกเอิกพอแล้ว
<laughs>
วันที่10ปลายเปิดว่า
ที่ไป
เออ
เออ
ไปจากมือปะนี่
ชักว่าเสียมือบ่
4-5 หมื่นจ้ะปะ
ไปหน่อยแท้ จะหอย
เอ้ย
โยโพดโพอะไร
บ่
เออ
เป็นครอบครัว
ไปเขาโยงเลยเฮ้ย
10คนเจ้าคนกับไปอยู่เฮือนเขากับโพดโพอะไรอยู่
เนี่ยเขากำลังบักใหญ่
บางใหญ่กับโพดโพแล้วว่าข้าวกับสิบ่เบิดเล่านึงผู้บ่
อืม
ไปมากินข้าวแซ่บ
แฮกะเฮ็ดหน้าเบิดปีบ่เฮ้ย
สีไปเหรอ สีไปเหรอ
สิกะสิไปอยู่
เขาไหนเห็นตั้งหน้าแรกหน้าพ้นย่านเขาเบิดเนี่ย
โยก็เก่งใจก็แต่ว่าเนาะเฮ้ยเนาะหลายคนหลายสั่นก็สิออกนอนอยู่วัดเนี่ยบ่นอนในเฮือนแหละตื่นมาจะมากัน
ปีละเท่านั้น หลายคนหลาย
แต่คือฮอดบ้านท่านนี้ได้เลยเนาะ
เออ ทางนี้ผัดอนาซะ
เพื่อมาว่าให้เพื่อนตายเพื่อนบอกว่า
อืม
จากเอ็ดเพิ่งจะหมักพริกแล้วก็เป็นดอกเฮ้ย
มาพี่
ไม่
เออ
แล้วก็ไล่เป็นดอก
ได้ตายเบิดเลยเฮ้ย
พักคาเดซา
ค่ะ
ไอ้วาเซียดิกโคตรหาย
ถ้าในเนื้อก็บ่เป็นรูปเป็นห้างสิโฮดให้ได้บ่สิบอกอีแวนกับอีละมอดออกไปโฮดเพราะซ่ามันบ่ตายเพื่อลบมา
เฮ้ยนายต้องหอมน้อยนะมึงจงเมียกูหน่อยเด้อ
เออจังหวะสิตรงหามันเป็นแนว
บอกครับผู้ใดอันผู้ใดคลายไปเอามาเลยกูอยากในแนวพันมันนะ
บ่ เอาในกูก็สิวาดเบิดบ่จองนานเต็มอยู่
โอ้ได้ประคอมนะไปซื้อเอาไม้โลดคันเอาตัวนี้นะมันบกกกบ่ใหญ่
เออ
บ่ใหญ่กับหมายความว่ามันหอมความน้อย
คันเอาแบบตัวดอก
อืม
เออ
บานเฮาเฮ้ยบ่
ตัว
พอคอมดอก
ได้อย่างใด
เขาซื้อเอา
บรรเทาเนาะ
เออ
เจ้าห่านเขาบ่หอมใบใหญ่งามหรอก
พอหอมใหญ่มันใหญ่อยู่มันบ่หอมอันนี้ก็ใหญ่คันเฮาคุบเฮ็ดคั่วได้ใส่ขี้พุ่นขี้หมูคือมันเนี่ยแนวบ่ได้ใส่หยังแต่
อืม
ไข่มดแดง
ปลูก
กูจะสร้าง
เนาะ
คือแล้ว
เอาปอกมาเลี้ยนเลยกูจะเอาอันสร้างเอาดินค่องมาแล้วเอาใส่ปอก
แม น เธอขายยามแรกครับสิได้ขาย
อืม
เออ
แฟนเทินถึงแล้ว
เออ
จะมาพันที่ซื้อจ้ะ
เออ
มันจะฟันมาเฮ้ย
ได้เฮ้ย
พันกับบ่มีแค่ให้
ไปเฮ้ยมึงไปปะนี่ไป
เฮ็ดกาบ่ได้ไปยืมไผมาเฮ็ด
กูจะชวนกันเมื่อไหร่บ่ทันได้แล้วบ่ทัน
ลูกหลานถ่า
ท่านผู้อื่นแต่ยังว่าลงทุนยังก็ไปยืมหมู่บ่เจ๊งมาแล้วก็บ่มีก็ได้นี่แหละยืมมาแล้วก็ได้แต่ชื่อนะบ่ได้เอา
ได้ทอด
เอออย่าให้เว้าหลาย
เอาอะไรมากระเจ้งบ่เฮ้ยเนาะ
เออ ยืมมาแบบว่าหมู่ก็ไปว่าพืชแต่ว่ายืมของหมู่อันนี้ยังว่าไผสิไปว่าพืชบ่ได้แต่ยาได้เฮาบ่ได้ยืมไผได้
แม่นความนางนะจ๊ะ
เออ
เออ
เฮ้ย
เนาะอะไรพี่น้องเออบ่อะไรอย่าห่างกันสิเขาเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเออลูกหลานถ่ายอยู่เฮือนอยู่จ้า
จ้า จ้า
ที่ตามคลิปหน้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า